ท่านประธานครับผมจิรัฏฐ์ ทองสุวรรณครับผู้แทนราษฎรฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราเห็นความสำเร็จของนักกีฬาไทยเยอะนะครับเมื่อสองวันก่อนก็คุณมิ้งสระบุรีนักสนุกเกอร์หญิงก็เอาชนะมือหนึ่งของโลกได้แชมป์เอ่อ Women British Open ไปนะครับก็ เกี่ยวข้องกับพรกฉบับนี้ครับท่านประธานพระราชกำหนดคืออะไรครับท่านประธาน พระราชกำหนดคือเอ่ออำนาจตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองพูดง่ายๆคือเป็นอำนาจพิเศษที่ให้ นายกรัฐมนตรีครม.เนี่ยสามารถใช้อำนาจนิติบัญญัติได้พูดง่ายๆคือออกกฎหมายได้โดยไม่ต้องผ่านสภามันก็รวดเร็วครับเพราะว่าเงื่อนไขก็คือจะต้องใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้น กรณีที่จำเป็นเร่งด่วนจะใช้แบบตามอำเภอใจก็คงจะไม่ได้พรบฉบับนี้ครับมีหลักการและเหตุผลที่แนบท้ายมาตามนี้ครับท่านประธานเขาบอกว่า วาด้าครับหรือว่าองค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามของโลกเนี่ยซึ่งแต่ละประเทศก็ มีสัญญาร่วมกันนะครับในการแข่งขันกีฬาเนี่ย เขาบอกว่ากฎหมายที่เรามีอยู่ทุกวันนี้มันไม่สอดคล้องกับ มาตรฐานสากล เลยแจ้งมาให้เรามีการแก้ไขปรับปรุงไม่งั้นจะถูกแบนซึ่งก็ถูกแบนไปแล้วอย่างที่เป็นข่าวกัน มันจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจอย่างประเทศอย่างร้ายแรงโดยทางตรงและทางอ้อม ประเทศไทยจะไม่สามารถเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในระดับชาติหรือนานาชาติได้ อะไรก็ตามที่มีผลประโยชน์ตอบแทนต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยก็จะถูกกำจัดหายไปภาย การส่งนักกีฬาเข้าแข่งขันเนี่ยก็มีปัญหาซึ่งรวมถึงการใช้สิทธิ์ที่จะ ใช้ธงชาติในการแข่งขันกีฬาด้วยซึ่งมันกระทบต่อชื่อเสียงเกียรติภูมิของประเทศและความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งมวล จึงเป็นกรณีฉุกเฉินที่มีความจำเป็นเร่งด่วนอันมิอาจหลีกเลี่ยงได้เพื่อประโยชน์ในการในอันที่จะรักษาความมั่นคงในทางเศรษฐกิจของประเทศนี่ข้อความตามพระราชกำหนดนะครับซึ่งผมก็เห็นด้วยตามนั้นครับผมเชื่อว่าสภาแห่งนี้ไม่มีใครคัดค้านครับทุกคนเห็นด้วยเพราะมันจำเป็นเร่งด่วนจริงๆมันสร้างความเสียหายให้กับประเทศได้มากจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับความรู้สึกของคนไทย และยิ่งไปกว่านั้นความรู้สึกของนักกีฬาที่ซ้อมมาเป็นปีๆกว่าจะเอาชนะคู่แข่งทั่วโลกได้ แล้วก็คงไม่มีใครจินตนาการได้ครับว่าทั้งสองคนทั้งคุณบาสและคุณปอป้อรู้สึกยังไงที่ซ้อมมาเป็นปีๆแล้วไม่มีธงชาติขึ้นในวันนั้น คือถ้าความเสียหายมันจะมากขนาดนี้ครับท่านประธาน คำถามคือวาด้าใหญ่มาจากไหนครับวาด้าเป็นใครทำไมไม่รู้เหรอว่าถ้าแบนเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายให้กับประเทศที่ถูกแบน ผมก็ต้องบอกว่าผมคิดว่าเขาน่าจะรู้นะครับว่ามันจะเสียหายขนาดไหน เอ่อ เขาถึงลงโทษไงครับเพราะว่าเราเราไม่ได้ทำตามเขาวาด้าเป็นองค์กรระหว่างประเทศครับซึ่งทุกทุกทั่วโลกทุกประเทศเขายอมรับ สองร้อยกว่าประเทศเนี่ยเขาก็ทำกันได้มีแค่มีแค่ไม่กี่ประเทศที่ทำไม่ได้วาด้าล่าสุดแบนไปสามประเทศครับอินโดนีเซียเกาหลีเหนือแล้วก็ไทย อินโดกับเกาหลีเหนือเนี่ยถูกแบนในเรื่องของความไม่มีมาตรฐานแล้วก็เรื่องคุณภาพของการตรวจสอบสารกระตุ้นเนี่ย รวมถึงกระบวนการหน่วยงานด้วยที่ไม่ได้มาตรฐานแต่ของเราเนี่ย เรื่องนี้เราไม่มีปัญหาครับ กกทกับมหิดลทำงานร่วมกันแล้วก็เคยปรับปรุงเรื่องนี้ไปแล้วแล้วก็ผ่าน มาตรฐานของวาด้าไปแล้ว แต่ประเด็นที่ทำให้เราโดนแบนก็คือเรื่องของกฎหมายครับที่พูดง่ายๆคือมันต่ำกว่ามาตรฐานมากไม่เป็นหลักสากลแล้วก็ล้าหลัง ต่ำกว่ามาตรฐานนี่คือยังไงครับ คือเราดูได้จากพรกฉบับนี้ก็ได้ครับว่าเขาแก้อะไรบ้างผมสรุปประเด็นสำคัญนะครับสามประเด็นที่เป็นประเด็นหลักในการแก้ไข ประเด็นที่หนึ่งครับคือแก้ไขบทนิยามให้มันสอดคล้องกับหลักสากลก็อย่างเช่นคำว่าสารต้องห้ามคำว่าวิธีการต้องห้ามคำว่านักกีฬาอะไรก็ว่าไปซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมากๆสำหรับการใช้กฎหมายมันก็ต้องมีการปรับปรุงอยู่แล้วเรื่องที่สองครับประเด็นที่สองทำให้คณะกรรมการควบคุมการใช้สารต้องห้ามรวมถึงสำนักงานควบคุมการใช้สารต้องห้ามเนี่ยเป็นอิสระจากรัฐเช่นตัดอำนาจรัฐมนตรีออกตัดอำนาจการกีฬาแห่งประเทศไทยออกให้มีให้เป็นองค์กรอิสระมากขึ้น รวมถึงการที่จะเพิ่มโอกาสที่จะโต้แย้งแล้วก็แสดงหลักฐานในกระบวนการพิจารณาให้มันเป็นธรรมมากขึ้นอันนี้ก็ไม่แปลกใจครับเพราะว่ากฎหมายบ้านเรามันก็รวมศูนย์กันแทบจะทุกฉบับก็รวมศูนย์กันจน มาตรฐานมันมันไม่ตรงกับมาตรฐานโลก ก็ต้องแก้ครับมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไร ประเด็นที่สามครับกำหนดให้โทษทางกีฬาไม่ใช่โทษอาญารวมถึงแก้ให้มาตรฐานมาตรการลงโทษเนี่ยเป็นหลักสากลสอดคล้องไปกับ ที่ทั่วโลกเขายอมรับ ก็ฟังแล้วก็เฉยๆปกติครับทั้งสามข้อไม่ได้มีอะไรแปลกไม่ได้มีอะไรคอขาดบาดตายแก้แค่นี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเลยไม่แปลกที่สองร้อยกว่าประเทศเขาทำกันได้ แล้วก็ ประเด็นแค่นี้มันมันทำได้อยู่แล้วแก้เมื่อไหร่ก็ได้ หรือว่าวาด้าเขากลั่นแกล้งเราครับแล้วเราเขาถึงต้องแบนเราผมว่าก็ไม่ครับวาด้าเขาแจ้งกับเรามาเนี่ยตั้งแต่ปีหกสอง หกสามแจ้งต่อเนื่องมาโดยตลอด ตามที่ท่านรัฐมนตรี กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาตอบกระทู้ของท่านจิรายุห่วงทรัพย์ขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะครับ ท่านได้ตอบไว้ครับท่านบอกว่า ก็มีการติดต่อมาตลอดตั้งแต่ปีหกสอง หกสามจนกระทั่ง <coughs> กรกฎาคมปีที่แล้ว วาด้าแจ้งว่าถ้าไม่แก้ภายในตุลาจะแบนแล้วนะ แล้วก็ถูกแบนวันที่เจ็ดตุลาที่ผ่านมา ตามคำชี้แจงของท่านรัฐมนตรีครับท่านบอกว่าเราตอบหนังสือกลับไปเมื่อไหร่ทราบไหมครับเราตอบกลับไปหนึ่งพฤศจิกายนครับ ตามด้วยฉบับที่สอง ยี่สิบสองพฤศจิกายนแล้วก็ฉบับที่สาม ยี่สิบห้าพฤศจิกายนหลังจากโดนแบนไปแล้วเกือบสองเดือน จากนั้นครับเข้าครม.วันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนแล้วก็ให้นายกรัฐมนตรีใช้อำนาจออกพระราชกำหนด จนออกพระราชกำหนดในวันที่สามสิบที่ผ่านมาสรุปอย่างนี้ครับท่านประธานวาด้าเตือนมาเป็นปีๆแล้ว เราก็ไม่แก้เขาอัปเดตกฎหมายล่าสุดเดี๋ยววันที่หนึ่งมกราคม วันแรกของปีเราเนี่ยมาออกพรกแก้กฎหมายสามสิบธันวาวันเกือบวันสุดท้ายของปี พอเกิดข่าวดังคำชี้แจงจากรัฐบาลว่ายังไงครับความล่าช้านี้ทำให้ประเทศเสียหาย ห้าหมื่น กว่าล้านบาทเอ่อ เรื่องนี้ต้องนำเข้าสู่สภาถ้าเป็นพรบจะเกิดความล่าช้าเพราะต้องผ่านสภาผู้แทนทั้งสามวาระวุฒิสภาทั้งสามวาระ ซึ่งลักษณะของการเมืองไทยตอนนี้ทั้งเกมการเมืองและ ในในสภาองค์ประชุมก็ล่มประจำสสก็ไม่มาประชุมและมติ และจะลงมติยังไงเกมการเมืองจะทำให้ไม่ผ่านหรือเปล่าก็ไม่รู้ พิจารณาแล้วเนี่ยสมควรให้ออกเป็นพระราชกำหนด ท่านประธานครับมันมันโทษสภาไม่ได้ เรื่องสำคัญสำคัญเนี่ย สามวาระรวดวันหนึ่งแล้วก็ผ่านมาแล้วและประเด็นทั้งสามประเด็นก็เป็นประเด็นธรรมดาธรรมดาที่มันแก้ได้อยู่แล้วอย่ามาอ้างว่าสภาช้านะครับท่านยังไม่ยื่นเข้าคอรอมอเลยท่านเพิ่งยื่นเข้าคอรอมอวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายน หลังจากถูกแบนไปแล้ว ถ้ายื่นเข้ามาแล้วรอนานเนี่ยหรือว่ายื่นเข้ามาแล้วเราตีตกเนี่ยผมก็จะไม่ว่าเลยท่านยังไม่ได้ยื่นเลยด้วยซ้ำท่านปล่อยปละละเลยไม่ให้ความสำคัญกับความรับผิดชอบทางตรงของตัวท่านเองด้วยปล่อยเวลาผ่านไปเป็นปีๆพอโดนแบนมาโทษการเมืองไทย โทษรัฐสภาโทษองค์ประชุมล่มบ่อย ท่านโบยความผิดให้นักการเมืองผมว่า ผมว่ามันง่ายเกินไป จนสุดท้ายนะครับต้องมาแก้ปัญหาด้วยการออกพระราชกำหนดอีกนิดนึงครับท่านประธานซึ่งเป็นกฎหมายพิเศษครับเรามีไว้ใช้ในยามฉุกเฉินเท่านั้น ไม่ได้มีไว้ใช้ในเอ่อไม่ได้มีไว้ใช้แก้ปัญหาให้หน่วยงานราชการที่ทำผิดพลาด เหตุนี้ครับมันเลยเข้าเงื่อนไขว่ามันฉุกเฉินครับวันนี้มันฉุกเฉินครับแต่ก่อนหน้านี้มันยังไม่ฉุกเฉินท่านไม่ทำ มันมาฉุกเฉินวันนี้มันเลยต้องเป็นพระราชกำหนด ผมทวนอีกครั้งนะครับท่านประธานพรกที่เรากำลังพิจารณาอยู่เนี่ยมีความจำเป็นเร่งด่วนจริงๆครับ ซึ่งมันทำให้เกิดความเสียหายมากถ้าเกิดไม่สำเร็จ วาด้าเองก็รู้ครับว่ามันร้ายแรงขนาดไหนมันจะสร้างความเสียหายขนาดไหนเราเองรัฐสภาก็รู้ครับมันจะเสียหายขนาดไหนผมเชื่อว่าวันนี้เราก็ให้ผ่านง่ายๆ ประเด็นก็คือ ทำไมกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและการกีฬาแห่งประเทศไทยไม่รู้ครับว่ามันจะเสียหายขนาดนี้ เป็นปีๆแล้วท่านไม่รู้หรอครับมันจะเสียหายขนาดไหน ท่านทำอะไรอยู่ครับ ปล่อยปละละเลยทิ้งปัญหาไว้ข้ามปีไม่ยอมแก้กฎหมายให้เสร็จสุดท้าย ก็ต้องมาออกพระราชกำหนดซึ่งมันไม่จำเป็นมันไม่จำเป็นต้องใช้พระราชกำหนดอำนาจพิเศษแบบนี้ไม่ควรจะมาใช้ในกรณีแบบนี้ ไม่มีคำว่าขอโทษ ผมเชื่อว่าไม่ก็ไม่ไม่มีสำนึกความผิดครับไม่ไม่รู้สึกสำนึกความผิดมันก็ไม่เกิดการแก้ไขไม่เกิดการปรับปรุงตัวคำถามของผมคือรัฐบาลเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นี้หรือยัง ผมไม่ได้ยินคำขอโทษหรือความรับผิดชอบใดๆปรากฏให้เห็นเลย เราเข้าใจถึงความสำคัญของพรกฉบับนี้ครับท่านประธานยังไงเราก็ผ่านให้วันนี้แต่ขอครับว่าต่อไป
สรุปสรุปได้แล้วนะครับ
อย่ามัดมือชกกันแบบนี้ท่านต้องทำตามกระบวนการที่ถูกต้องและครั้งต่อไปขอให้มันฉุกเฉินจริงๆและและก็จำเป็นจริงๆ ครับท่านประธานขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ท่านประธานครับสั้นๆครับท่านประธานคือผมมีประเด็นคำถามเพิ่มเติมครับผม
เชิญครับท่านจิรัฏฐ์ เชิญครับ
Jirat Thongsuwan ผู้แทนราษฎรฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลครับเมื่อกี้ท่าน ผู้ว่าการกีฬาบอกว่า เรารู้ล่วงหน้าก่อนไม่กี่เดือนก็เลยทำไม่ทันผมก็เลยอยากรู้ว่าเรารู้ล่วงหน้าก่อนไม่กี่เดือนเนี่ยทำไมเราถึงทำไม่ทันครับในเมื่อเราก็มีอำนาจพระราชกำหนดที่ท่านใช้อยู่เนี่ย มันก็ออกได้ทันทีอยู่แล้วแล้วไอ้คำว่าไม่กี่เดือนเนี่ยมันจริงหรือเปล่าถ้าไม่กี่เดือนจริงแล้วทำไมต่างประเทศเขาทำกันได้ทำไมเราทำไม่ทัน อีกอย่างหนึ่งท่านบอกว่าวาด้าก็ไม่ได้โหดขนาดนั้น ไม่ได้โหดถึงขนาดที่จะต้องแยกเป็นองค์กรอิสระอะไรขนาดนั้นมันยิ่ง เข้าข่ายครับมันคือมันยิ่งง่ายที่ที่จะแก้กฎหมายครับทำไมไม่รีบทำอันนี้ผมเลยสงสัยว่ามันมันย้อนแย้งกันท่านบอกว่าท่านไม่ได้ปล่อยปละละเลยแต่ผลงานมันมันมันชี้เป็นอย่างนั้นนะครับก็เลยอยากถามว่าไอ้ ไม่กี่เดือนบอกไม่กี่เดือนเนี่ยกี่มันกี่วันกี่เดือนกันแน่ครับที่เขาบอกมาแล้วทำไมเขาโหดถ้าเขาโหดขนาดนั้นทำไมท่านไม่อุทธรณ์ทำไมท่านไม่ยื่นไปที่วาด้าว่าเฮ้ย คุณให้เวลาแค่นี้ใครจะทำทันทำไมท่านไม่ไม่ตอบโต้เขาครับ
ขอบคุณครับ ท่านรัฐมนตรีหรือท่านผู้การชี้แจงเชิญครับ
ท่านประธานครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ แล้วก็ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่ ท่านสมาชิกหลายๆท่าน ช่วยกันอภิปรายในพรกฉบับนี้นะฮะ ซึ่งผมคิดว่ารายละเอียดทั้งหมดเนี่ยทางผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ก็ได้ตอบ แล้วก็ไขข้อข้องใจ ไปเกือบหมดแล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจากท่านขอเอ่ยนามนะฮะท่านสุทินคลังแสง เรื่องของความอิสระ ของคำว่าของอิสระความหมายในของวาด้าเนี่ย กับความอิสระ ของ ประเทศไทยเราหรือของการกีฬาแห่งประเทศไทย ในกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เอกสารการโต้ตอบระหว่างการกีฬาแห่งประเทศไทย แล้วก็ทางวาด้านะครับ แล้วก็การปลดล็อกของวาด้ามีจริงหรือไม่ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้นะครับผมก็โดยเฉพาะเรื่องของการ ตอบโต้เรื่องเอกสารระหว่างการกีฬาแห่งประเทศไทย และก็ทางวาด้าเรามีการทำเป็นขั้นเป็นตอน ตลอดระยะเวลา ซึ่งตรงนี้เนี่ยทางท่านผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ได้ ชี้แจงไปแล้วซึ่งตรงนี้เรื่องรายละเอียดเรื่องเป็นภาคเอกสารนะครับผมจะขอให้ทางการกีฬาแห่งประเทศไทย ได้มอบเอกสารทั้งหมดไปที่กรรมาธิการการกีฬา ของสภาผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยเรามีเอกสารยืนยันที่ชัดเจน ซึ่งผมก็คงไม่รบกวนเวลาในขณะนี้ซึ่งขอมอบเป็นเอกสาร ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ชี้ชัดว่า เราไม่ได้พูด ลอยๆเพียงข้างเดียวแต่เรามีเอกสารยืนยัน จาก วาด้าในการโต้ตอบกับการกีฬาแห่งประเทศไทยว่า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในหลายๆเดือนนี้ การกีฬาแห่งประเทศไทยทำอะไรอยู่ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเรามีหารือกันกับการกีฬาแห่งประเทศไทยอย่างไรบ้าง และคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ย ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยได้ปรึกษาหารือตลอดระยะเวลาของการแก้ไข กฎหมายตรงนี้เป็นอย่างไรซึ่งรายละเอียดเรื่องของการโต้ตอบกับวาด้าก็จะนำเอกสารส่งไปให้ กับทางกรรมาธิการการกีฬา ส่วนทางท่านสสขจิตนะครับคำรับรองคำการอธิบาย ของผู้ว่าก็อย่างที่ว่าครับสิ่งที่ผู้ว่าอธิบายไป คำรับรองเหล่านั้นก็คือ สิ่งที่จะเป็นภาคเอกสารที่จะมอบให้กรรมาธิการการกีฬาว่าสิ่งที่ผู้ว่าพูดไปเนี่ยเป็นข้อเท็จหรือข้อจริงอย่างไร นะครับซึ่งตรงนี้ผมก็จะ ใช้ในเวลาและโอกาสอันเดียวกันนะครับ ส่วนท่านสสจิรยุทธ์ห่วงทรัพย์นะก็ต้องขอขอบคุณท่านจิรยุทธ์นะฮะ ที่กรุณาให้คำแนะนำ แล้วก็ให้ ข้อคิด ในหลายๆด้านนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของอนุโยยาตุโตโลโตตุลาการนะครับ ว่าและอีกเรื่องหนึ่งคือวาด้าดูทุกมาตราหรือไม่ การใกล้กฎหมายของมาตรายี่สิบเก้าเป็นอย่างไร นะครับและหน้าอกของช้างศึก ซึ่งการที่ว่าเรื่องหน้าอกเสื้อของช้างศึกผมคงไม่ได้ไป พูดถึงตรงนั้นนะครับซึ่งก็ น่าจะเป็นอะไรที่ไม่อยากไปพูดถึงเพราะว่ามันเป็นลิขสิทธิ์แล้วก็เป็นอะไรของผู้ให้การสนับสนุนนะครับ แต่อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องวาด้า เราพยายามที่จะ นำเสนอเป็นเอกสารและอย่างกรณีที่ท่าน ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยแจ้งว่า อย่างช้าจะมีการประชุม ในวันที่สองกุมภาพันธ์ หากว่าโอเคในการประชุมวันที่สองกุมภาพันธ์ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าสุดท้ายแล้วเขาจะปลดเราได้กี่ระดับ แต่ที่แน่นอนผมมีนัดกับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยว่า ในวันที่สิบสี่และสิบห้ามีนาคม มีการประชุม เรื่องของวาด้าเนี่ย ที่ประเทศดูไบซึ่งผมก็ ตอบตกลงกับทางวาด้าไปแล้วว่าตัวผมเอง แล้วก็ทางผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยและก็ คณะกรรมการบางท่าน นะครับที่อยู่ดูแลเรื่องของ วาด้าเนี่ย เราจะเดินทางไปร่วมประชุมกับ ทางสมาคมวาด้าที่ดูไบในวันที่ สิบสี่ สิบห้า ถ้าหากว่าวันที่สองเนี่ยกุมภาพันธ์ ยังไม่ได้รับการปลดล็อก เราก็คงจะต้องทำการหารือว่า แล้ว สุดท้ายเนี่ยเขาจะ ปลดล็อกในกี่ระดับให้เราหรือปลดล็อก ทั้งหมดให้เรา ได้เมื่อไหร่ สิ่งเหล่านี้ก็คงจะอย่างช้าที่สุดก็คือตัวผมเองและทางท่านผู้ว่าเราก็จะร่วมหารือ โดยเป็นการ คือได้มองหน้ากันนะฮะ face to face นี่นะฮะ ในวันที่ สิบสี่ สิบห้า มีนาคมอยู่แล้วนะครับ รายละเอียดทั้งหมดก็ จะขอ ส่งไป ให้กับทางกรรมาธิการการกีฬาสุดท้ายนะครับผมก็ ขอกราบขอบพระคุณ ท่านประธานสภาที่เคารพ และท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกๆท่านนะครับ จากการที่วันนี้เนี่ยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา และการกีฬาแห่งประเทศไทย ได้ นำเสนอพรก ทุกสิ่งทุกอย่าง ตัวผมเอง ก็ขอน้อมรับคำแนะนำและคำชี้แนะ ของท่านสมาชิกทุกๆท่าน นะครับแล้วก็อะไรที่คิดว่า เป็นความบกพร่องเป็นความผิดพลาด ของตัวผมเองหรือของท่านผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทย เราจะรีบนำเรื่องนี้เพื่อไปทำการปรับปรุง และแก้ไข แต่สิ่งที่ว่าเหตุการณ์ในอนาคต เราจะเจอเหตุการณ์อย่างนี้อีกหรือไม่ ก็เรียนได้นะครับว่า จะพยายามทุกวิถีทางที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ โดยเฉพาะอย่างน้อยที่สุด ในยุคของผมที่เหลือระยะเวลาเท่าไหร่ไม่มีใครทราบอันนี้ก็ในตลอดระยะเวลาจากนี้เป็นต้นไปก็พยายามจะแก้ให้จบ แล้วก็ไม่ให้มีเรื่องใหม่เกิดขึ้น ในเรื่องต่างๆเหล่านี้ หากว่า มีเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ใน เคสกรณีของการ ชักธงชาติเข้าสู่เสาขึ้นสู่เสา หากว่ามีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้น ผมก็คงจะต้อง มานั่งไต่ตอง ว่าถ้าเป็นอย่างนี้ตัวผมควรจะต้องทำอย่างไรบ้าง อันนี้ผมบอกได้เลยนะครับ ผมมีสปิริตพอ ในการที่จะรับผิดชอบ ในการบริหาร ใน หน้าที่ของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและรัฐวิสาหกิจที่ อยู่ในการกำกับของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เพราะฉะนั้น ในโอกาสนี้ผมก็ขอโอกาส ขอบคุณท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็หวังว่าการลงมติพรกในวันนี้ ขอท่านสมาชิก ช่วย การลงมติเพื่อผ่านพรก.เพื่อเราจะก้าวต่อไป ในเวทีโลก และเพื่อศักดิ์ศรีของความเป็นไทย ของประเทศไทยเราครับขอบคุณมากครับ ครับก็ ขออภัยท่านประธานอีกครั้งนะครับ สิ่งที่ท่านสสขจิตพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมไม่ได้พูดนะครับ ท่านผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ไม่ได้พูดในเรื่องของวาด้าที่มีการจะลงมติในวันนี้ แต่สิ่งที่ผมพูดว่าหากมีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ใน ยุคที่ผมนั่งดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาหากมีเกิดขึ้นไม่ว่าสถานะใดสถานะหนึ่งที่เป็นลักษณะใกล้เคียงแบบนี้ ผมก็จะทบทวนตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับก็ต้องขออภัยนะครับสวัสดีครับ
ครับท่านสมาชิกครับก็ได้มีการอภิปรายกันมามากพอสมควรท่านท่านจิรัฏฐ์ครับผม
นิดนิดนิดเดียวครับท่านประธานผม
ผมว่าน่าจะละเอียดแล้วนะครับ
น้อยใจท่านรัฐมนตรีครับท่านไม่ตอบผมเลยตอบแต่คนอื่น
อ๋อ
คำถามผมสั้นมากเลยครับท่านประธานผมทวนคำถามนิดเดียวก็คือว่าวันนี้เราออกพระราชกำหนดด้วยเหตุผลที่ว่ามันฉุกเฉินเร่งด่วนถูกต้องไหมครับเพราะมันจะเกิดความเสียหายหลายหมื่นล้านต่อปีผมถามว่าก่อนหน้านี้ที่เขาแจ้งมาว่าให้แก้แล้วท่านบอกว่ามีเวลาไม่กี่เดือนให้แก้เนี่ยทำไมท่านไม่ออกพรก.ตั้งแต่ตอนนั้นด้วยความด้วยเหตุผลที่ว่าฉุกเฉินเร่งด่วนเหมือนกันก่อนที่จะถูกแบนอ่ะ
ครับ
ทำไมรอถูกแบนแล้วค่อยมาฉุกเฉินผมถามแค่นี้เองครับสั้นๆนะครับท่านประธานขอบคุณมากครับ
ท่าน ท่านรัฐมนตรีมีข้อมูลจะตอบไหมครับเชิญครับ
ครับผมก็ขอขอบคุณท่านสสนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยขณะที่วันนี้เราเจอเหตุการณ์ไปแล้วนะครับการที่ ตัวผมเองจะนำเข้าเสนอเป็นพรก.ก็ยังไม่ง่ายนะครับก็ยังมีขั้นมีตอนในหลายๆอย่างและที่สำคัญที่สุด ถูกคือว่าเหมาะสมหรือไม่ที่จะนำเสนอเป็นพรก.ทำไมไม่เสนอเป็นพรบ.หากว่าเรายังไม่ได้ถูก แบนและผมนำเสนอเป็นพรก.ผมก็คิดว่าในสภาแห่งนี้ก็จะมีการ อภิปรายว่าเหตุการณ์ยังไม่เกิดคุณจะนำสิ่งเหล่านี้มาเสนอเป็นพรก.ได้อย่างไรซึ่งตรงนี้ผมก็ต้องเรียนตรงๆนะครับว่า ตัวผมเองก็ค่อนข้างที่จะคิดมากนะครับว่าการที่จะนำเป็นเสนอเป็นพรก.เนี่ยมีความเหมาะสมขนาดไหน ถ้าหากว่าดีที่สุดก็อย่างที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติพูดนะครับว่า เราควรจะนำเสนอเป็นพรบนั่นคือดีที่สุดแต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วเนี่ย ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นะฮะพวกเราก็มีการประชุมกันว่าเราจะนำเป็นเสนอเป็นพรบ หากว่าการเสนอเป็นพรบนี้ ก็บังเอิญว่าเราได้ มีการปังถูกประกาศถูกแบนไปซะก่อนก็เลยต้องกลับมาทบทวนและก็ทำงานร่วมกับ กฤษฎีกาเพื่อจะทำอย่างไรเร่งรัดให้เร็วที่สุด เพื่อให้ปลดล็อกให้ได้ภายในหนึ่งปีซึ่งตรงนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากกฤษฎีกาประชุมวันอาทิตย์ละสอง สองครั้งนะครับก็เป็นที่มาว่าวันนี้เรานำเสนอในพรกได้แต่ถ้าหากว่า ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรตินะครับว่าก่อนหน้านี้ไม่สามารถเสนอเป็นพรกได้ ก็มีการทบทวนว่าจะเป็นพรกดีหรือพรบดีขณะนั้นยังไม่ได้ถูกแบนครับก็ต้องขออภัยนะครับขอบคุณมากครับ